เป็นยังไงครับเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นนี่ตอนตื่นมาตอนเช้า จะรู้สึกมัน ทั้งข้อมือแล้วก็นิ้วมือมันจะขัดนะคะ มันจะขัดแล้วก็การลุกขึ้นยืนจากเตียงเนี่ยจะรู้สึกว่ามี ปวด ปวดเข่าลุกขึ้นยืนแล้วก็ยังต้องต้องเหมือนจับ จับขอบเตียงไว้แล้วก็กว่าจะลุกเดินได้ เป็นอยู่เอ๊ะหลายวันก็ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ตรวจละเอียด บอกอาจจะเป็นเป็นเพราะว่าอาจจะออกเอ็กซ์ไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ให้ยาแก้ปวดธรรมดาให้ทานแต่บอกว่าเราก็ไม่กล้าทานมาก พอรู้สึกว่าดีขึ้นก็หยุด แต่หลังจากนั้นไปมันก็ยังเป็นอยู่อีกตอนหลังก็เลยไป พบคุณหมอเพื่อนแนะนำให้ไปพบ
ครับ
ก็เลยเจาะเลือดตรวจละเอียดเลยทีนี้ ก็เลยมาทราบว่าเป็นรูมาตอยด์
อืม
ค่ะรูมาตอยด์ค่ะ
ตอนนั้นนี่คือปวดขนาดไหน
ก็คืออย่างตอนเช้ามาเนี่ยมันจะ
ปวด
ข้อมือ
พับไม่ได้กำไม่ได้
ก็กว่าจะจะอย่างนี้แบมืออย่างนี้ได้นะคะ
หยิบของได้ไหมฮะ
ค่ะของนี่หนักๆจะยกไม่ไม่ค่อยได้ จะรู้สึกเจ็บ เจ็บตามเริ่มมีตามข้อนะคะ
อืม
ข้อข้อข้อศอก
ข้อศอก
เริ่มจากข้างขวาก่อน เดี๋ยวมาข้างซ้าย แล้วก็เข่าเนี่ยค่ะจะ
โอ้ไปถึงเข่าด้วย
ด้วยค่ะลงเข่าด้วย
คือข้อข้อต่อของ
คือตามตามข้อเนี่ยจะมีการอักเสบ
อาจารย์ครับข้ออักเสบรูมาตอยด์เกิดจากอะไรครับ
สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
เอ่อบางทีเขาก็บอกว่า เอ่อพันธุกรรมก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม
อาอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะติดเชื้อบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อมันอาจจะมีที่ว่าติดเชื้อนานๆเข้า แล้วมันก็เป็นสาเหตุอะไรเนี่ย
ค่ะ
เพราะร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้าน
ครับ อืม
ในบริเวณข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าทิ้งเอาไว้นาน
ทิ้งเอาไว้นานๆก็จะเป็นสาเหตุของการพิการได้
ๆอ๋อ
นะคะเพราะว่าข้อมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆ เพราะการอักเสบมันทำให้ข้อเสื่อม
ครับ อืม
พอข้อเสื่อมข้อก็จะผิดรูปใช่ไหมคะร่างกายก็จะซ่อมแซม
ครับ
แต่การซ่อมแซมเนี่ยมันสร้างพังผืดขึ้นมา
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดกระดูกงอกอะไรขึ้นมา ข้อก็จะผิดรูป แล้วก็ต่อไปก็ มือก็จะบิดเบี้ยว
นิ้วมันจะไม่ตรง
อ่านิ้วจะไม่ตรง มันจะเป๋ออก
เออ ครับ
หงิกงอ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำงานไม่ได้เลย ก็คือพิการเลย
หยิบจับไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ แล้วก็ข้อเข่านี่ถ้ามันเสื่อมมากขึ้นมากขึ้น เข่าก็จะโค้งออกข้างนอก
โก่งออก
ค่ะ
อืมคุณหมอบอกอย่างนี้ไหมครับ
มันก็
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ได้ไปศึกษาลองอ่านดูจากการที่ว่าเออเป็นสำหรับโรครูมาตอยด์เราก็ตกใจเหมือนกันว่าตายแล้วเราก็กลัวเหมือนกันนะคะนิ้วก็พยายาม
ครับ อืม
รักษามีอะไรรักษาจนเมื่อ ปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ่า
เดือนตุลาก็มาพบกับพี่สมาชิกที่นี่คุณพรพิมล
ครับ
ก็ได้นั่งคุยกันแกก็แนะนำบิมเลยก็สนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวสิบปีที่แล้วเนี่ยก็รักษา
ก็ อ๋อยังยังอันนี้อันนี้นี่ไม่ไปก็รักษาไปคุณหมอก็ให้ยาบอกว่าเมื่อปวดเมื่อไหร่
ก็กิน
ก็ทานยาแก้ปวดตัวนี้แต่ยาแก้ปวดเนี่ยต้องทานคู่ไปกับ เคลือบกระเพาะ เราก็ทราบทันทีแล้วโอ้
อ๋อ
มันมีต้องมีทั้งเคลือบกระเพาะแล้วก็เวลานั่นก็จะคอยไปตรวจสม่ำเสมอนะคะไปตรวจก็ก็ยังนับว่าโชคดีก็คือว่าเราก็พยายามมีอะไรที่ว่าอะไรดีก็เอาลองแต่ตอนนั้นก็ได้แก่ยาที่รักษาแต่เราจะไม่ทานมากเพราะเราก็ห่วงเหมือนกันเพราะว่ามี
อ่ะมีผลข้างเคียง ครับ อืมอืม อืมอืมฮึ
เคลือบกระเพาะเข้าไปด้วยนี่มันก็ก็
อ่าก็คิดแล้วล่ะว่าน่าจะอันตราย
ก็ต้องทานพร้อมอาหารตลอดเวลา
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็ก็ก็ มาเรื่อยมาอย่างเงี้ยค่ะจนมาเมื่อห้าปีหลังก็ได้มาเปลี่ยนหมออีกท่านหนึ่ง
อืม
เช็คอีกทีอีกกลัวอีกว่าเราจะยังนั่นไหม
ยังเป็นอยู่ไหม
ก็ยังยืนยันว่ายังใช่โรคนี้อยู่
อ๋อแต่มันไม่ลุกลามไปใหญ่
แต่ว่า ไม่ลุกยังไม่ลุกรามค่ะแต่ก็แต่ก็หมอบอกต้องระวังแล้วก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะทีนี้พอมาปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะอย่างที่เรียนว่า
ครับ
มาพบกับคุณพี่ที่นี่คุณพรเพียงก็แนะนำคุยกันก็สนใจขึ้นมาทันทีแล้วมาศึกษาว่าเอ๊ะมันมีโรคที่เราเป็นอยู่ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะคือรูมาตอยด์ข้อเข่าอักเสบอะไรนี้ก็เริ่มเข้ามา มาเป็นสมาชิกแล้วก็มาเข้าฟังด็อกเตอร์
เริ่มทาน
แล้วก็เริ่มเลยค่ะวันแรกเลยก็คือเอาสีชมพูสามเช้าสามก่อนนอน
โอ้นี่เต็มแม็กเลยนะฮะ
ก็คือเริ่มเพราะเราทราบว่าเอ๊ะแล้วคืออย่างเป็นอาการอย่างเงี้ยนะคะอย่างตอนเช้าเนี่ยถึงแม้มันจะช้าๆแต่มันก็มีอาการตอนเช้าตลอดเวลา เข่าเนี่ยจะเคยไปออกกำลังเดินพอเดินได้นิดนึง กลับมาเริ่มแล้วค่ะ จะปวดต้องเอาขาขึ้นเอาเข่าเอาน้ำมันนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะจะมีอาการแบบนี้นะคะ
ปวด อืม อ่าฮะ
ก็เอ๊ะมันก็เลยนั่นพอเริ่มมามามาใช้บิมสีชมพู
ครับ
ทานสามสามไป ก็
สักเท่าไหร่ฮะ
ทานหมดไปได้ ขวดกว่าๆพัฒนาการพัฒนาจะเห็นเลยค่ะ
ขวดกว่าๆก็เกือบครึ่งเดือน อ่าฮะ
ว่าจากเข่า จากเข่าเนี่ยที่พอลงจากเตียงเนี่ยจะต้องยืนแป๊บหนึ่ง
เออ
แล้วค่อยค่อยเดินก็ลุกลุกได้เร็วเลย
เดิน พรวดเลย
พรวดเลยค่ะพรวดแล้วก็ค่อยเดินเดินอะไรนี่เดินจนตอนหลังเนี่ยไปเดินออกกำลังสวนหลวงรอเก้าบ้านอยู่ใกล้
ครับ
หลานต้องบอกให้หยุดรอ
ชะลอหน่อยโอ้เครื่องแรงนะเนี่ย
เดินทีนี้เดินแบบรอบเดียวจบ
นี่แค่สิบกว่าวัน
หลังจากที่ทานไปแล้วก็เพิ่งใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเออ ทานทานสูตรอย่างเดียวมีน้ำด้วยไหมฮะ
เดินแบบ น้ำผสมตอนหลังมามามาคุยกับดรบอกน้ำต้องประจำ
อ๋อ
น้ำมังคุดต้องประจำ
มีน้ำมังคุดเข้าไปด้วย
ซึ่ง ซึ่งพอทานน้ำมังคุดไปด้วยแล้วเนี่ยเห็นผลมากเลยค่ะก็คือดูมันพัฒนาแบบเร็วขึ้น
ทานยังไงของคุณแหม่มทานน้ำ
เช้าครึ่งหนึ่ง
เช้าครึ่งซอง
น้ำมังคุดใช่ค่ะ
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารค่ะ
และแคปซูลตอนไหนฮะ
แคปซูลตอนนั้นที่เริ่มเป็นยังเป็นสามนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็ก่อนนอน
สิบกว่าวันอาการดีขึ้น
ยังทาน ดีขึ้นเลยทีนี้พอดีขึ้นเดินก็เร็วขึ้นจากการปวดเข่านี่มันพัฒนาได้ได้ได้ดีมากๆเลยจากมีสตีฟมีเจ็บมีอะไรนี่ก็จะดูบรรเทาเยอะและจากข้อศอกนะคะข้อศอกที่เคยเคยจะจะยกอย่างนี้หรือจะยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเคยเจ็บมันจะเบาบางลงไปเบาไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืมอืม
ข้อมืออะไรยกของอะไรพอได้แล้วโดยเฉพาะบันไดขึ้นนี่ ตอนนั้นขึ้นรถไฟฟ้าไงคะโอ้โหทรมานสุดๆก่อนก่อนใช้นี่นะคะ
ครับ มี พอดีขึ้นแล้วมีกลับไปหาคุณหมออีกสักรอบไหม
มีค่ะมีเพราะว่ายังต้องต้องนัดคุณหมอนัดตรวจตรวจเลือดแล้วก็ตรวจข้ออักเสบ
เพื่อไปตรวจดูสิ
การข้ออักเสบคุณหมอบอกไม่มีเลยลดลงข้ออักเสบในในตามกระดูกไม่มี
สาเหตุก็เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารสามตัวนี้เยอะเกินไป ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มันมีมากเกินไป แล้วก็ จริงๆพอมีมากเกินไปก็เหมือนกับอาการแพ้ภูมิตัวเองอ่ะ มันก็ทำให้เกิดการอักเสบตามข้อเข่านะครับ สีชมพูของเรากินเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่คือผลจากการกินสี่แคปซูลต่อวัน เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะฮะสีเข้มก็คือกินแคปซูลของเรา ครับกินแคปซูลแป้งสีชมพูอ่อนนะครับ ตัวที่มีปัญหา ทั้งสามสารเนี่ยฮะที่เป็นมีลูกศรชี้นะครับเอาดึงออกมาให้เห็นชัดๆนะฮะนี่คือคนที่กินแป้ง
คือไม่มีผลอะไรเลย
ครับไม่มีผลอะไรก็จากเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
ตัวนี้สร้างแค่นี้เอง แค่นี้เองแค่นี้เองเพราะฉะนั้น สารที่เป็นปัญหา มันสร้างน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยซึ่งมีสารสามตัวสูงมากก็ยังจะถูกดึงลงมาให้อยู่ภาวะปกติได้แน่นอนนะครับแล้วก็ชัดเจนเมื่อการลดลงของสารสามตัวนี้สิ่งที่ตามมาไอ้ความรุนแรงของการแพ้อาการแพ้ภูมิตัวอื่นๆนะอย่างเช่น
ครับ
เอส แอล อี รูมาตอยด์นะรูมาตอยด์ก็หนักกว่าอาการก็หนักกว่าปวดมากกว่าซะด้วยเพราะฉะนั้นก็ก็จะเสื่อมก็จะหายไปด้วยนะครับ เอส แอล อี ทั้งหลายแหล่ผื่นคันตามผิวหนังก็ที่เป็นต้นเหตุเดียวกัน
ครับ
มันก็จะหายไปด้วย
ทุกวันนี้ไม่ปวดไม่เจ็บ
ค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะดีขึ้น้ขึ้นเยอะอย่างเช้าตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นแล้วอาการที่อย่างนิ้วเคยที่นั่นก็สามารถได้
โอ เยี่ยมเลยนะฮะ ได้เต็มที่เลยครับ
เยอะเลยค่ะได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ปกติธรรมดา
ยกของหรือว่าเอ่อเดินขึ้นบันไดก็สะดวกขึ้นเยอะค่ะสะดวกขึ้นเยอะ
อืม อืม ครับ
เดินได้เยอะขึ้นมาก
นะฮะกลับมาเป็น
<laughs> ค่ะแล้วก็
ปกติสุข
เป็นเป็นเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์
ปกติสุขค่ะ <laughs> แล้วก็พอปรากฏพอเราเราทดลองกับกับตัวเองแล้วเนี่ยพอได้ผลนะคะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีญาติเนี่ยมีปัญหาเข่าปวดข้อปวดอะไร
โอ้
พอเราได้ผลเราก็รีบไป
บอกเขา
ไปบอกเขาทันทีก็ ให้เขาทาน
อืม
ปรากฏตอนนี้ทุกคนแบบ happy มากฮะแล้วก็เป็นสมาชิกต่อแล้วก็มามาใช้ตัวนี้ต่อ
ใช่ใช่
ครับ
เรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็แนะนำน้ำมังคุดน้ำอะไรไปเรื่อยๆ
ก็ ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคุณ
ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
แหม่มคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ